สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้เอา ของเล่นมาฝากเพื่อนๆกัน มันเป็นของเล่นไหม มันก็ไม่เชิงว่าของเล่นเนาะ มันเป็นเหมือนกับ ตุ๊กตาโชว์อะไรเงี้ยครับ ตั้งโชว์เนาะ ก็ ตัวนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆพินอคคิโอเนาะ ทางบริษัทนะครับ Mighty Jaxx นะครับ ก็ เขาก็ทำการผลิตมา หลายๆดีไซน์เนาะ หลายๆ เขาไม่เรียกว่าหลายๆดีไซน์ หลายๆ หลายๆลาย ส่วน คู่นี้นะครับ ก็ผลิตในช่วงของ ฮาโลวีน ปีที่แล้วนะครับ ก็คือปี 2020 นะครับ เปิดให้ pre-order ในเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ November นะครับ ที่เขา เปิด pre-order ตัวนี้ ส่วน ของ เพิ่งได้นะครับ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ กี่เดือนเนี่ย ประมาณ 7 เดือนเนาะ ประมาณ 7 เดือนนะครับ ถึงได้ของตัวนี้มา โอเค มีความพิเศษยังไงนะครับ เรามาดูกัน นะครับ ก็กล่องนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ จะเห็นว่ามันเป็น 2 สีเนาะ จะเป็น2สีนะครับ จะเป็นข้อความแบบต่อกันนะครับ ฝั่งนี้จะเห็นแล้วนะครับ เป็น เหมือนแดกคูล่านะ ผีดิบเนาะ ผีดิบแล้วกัน โอเค เป็นแดกแล้วกันอ๋อเป็นแดกคูล่า ไม่เห็นไหม รูปลวดลายเนี่ยมันจะมี ไอ้ค้างคาว กับมียัน นะ ตรงนี้ เป็นผีจีน ก็คือในคอลเลกชันตัวนี้นะครับ เขาจะออกมาพร้อมกันเลยเป็น2ตัวนะครับ ขายเป็นเซตแบบนี้ ก็คือมีผีจีนกับเป็นผีฝรั่งเนาะ ก็คือตะวันตกกับตะวันออก นะครับ ชาติตะวันตกกับชาติตะวันออก โอเค เรามาดูกันกล่องมันพิเศษยังไง คืออย่างนี้นะครับนะ มันเปิดได้ คือเขาจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยตอนนี้มันก็คือยังติดกันนะ เนี่ยติดกัน นะ ครับ ก็ เห็นลักษณะกล่องไหม มันจะเป็นรูปโลงต่างกันนะครับ เนี่ยเป็นโลงศพ เนาะ โลงศพแบบ ฝรั่ง อันนี้โลงศพแบบ จีนนะครับ ตัวลวดลายแบบฝรั่งเนี่ยก็จะมีลายค้างคาวนะครับ ค้างคาวอยู่ ส่วนแบบจีนก็จะมียันสีเหลืองๆนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ เริ่มตัวแรกกันก่อน คือใครที่ดูคลิปผมนะก็จะรู้นะครับว่าผมจะแบบ unbox จริงๆ ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ เรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกเนี่ย เป็น ผีฝรั่งนะครับ ก็ จะมีผ้าคลุมมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันใส่ยังไงเนาะ กลิ่นพลาสติกค่อนข้างจะแรงเลยนะ โอ้มีแม่เหล็กนะครับมันเป็นแบบแม่เหล็กเนาะอยู่ตรงข้างหลังนี้ มีแม่เหล็กอยู่เห็นไหมครับ จุดเนี่ยไอ้จุดแดงๆเนี่ยตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นแม่เหล็ก พอเรา ใส่ไปข้างหลังเนี่ย มันก็จะติดเลยนะครับเนี่ย ติดเลย มาดูกัน มันเป็น คือ มันจะทะลึ่งหน่อยนะถ้าใครแบบยังไม่เคยเห็นไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยผมก็ เป็นชุดแรกนะครับที่ผมซื้อนะ ผมก็ไม่เคยซื้อ ไอ้ตุ๊กตา ตัวนี้มาก่อนไอ้รุ่นนี้มาก่อนนะครับ เวลาเราตั้งข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่เห็นเป็นอะไรหรอกมันก็จะปกตินะครับ แต่พอเราหันด้านข้างเห็นไหม ทุกคนก็จะบอกเฮ้ย ทะลึ่งว่ะอะไรเงี้ย แต่มันก็ในความน่ารักเนาะโอเคเรามาดู รายละเอียดกันนะครับ หน้าเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้ จมูกยาวๆอย่างเงี้ยครับ เนาะมีขอบตาแบบแดงๆหน่อยแล้วก็ดวงตาด้านในเป็นแดงนะครับ ส่วนตรงกระเป๋าตรงนี้นะครับ กระเป๋า ก็จะมีเหมือน เลือดนะครับเป็นหยดเลือดเนาะ ดีไซน์ นะครับ กางเกงนะครับก็จะเป็นลายแบบหยดเลือดนะครับ คือโทนเขาจะคุมด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีม่วงนะครับกระดุมสีเงิน นะครับ ตัวแขนก็จะเหมือนไม้นะครับ วัสดุนะครับเป็นไวนิลเนาะ ผ้าคลุมนะครับ รองเท้านะครับเป็นรองเท้าแตะนะ เท่ไหมรองเท้าแตะรองเท้าแตะทางใต้ นะครับ กลับด้านมาเนี่ย กลับด้านจริงด้วยนะ เห็นไหมมันยังเป็น2020อ่ะ ก็คือ pre-order ไปตั้งแต่ปี2020เนาะอย่างที่บอกนะครับ นี่ตัวแรกนะครับ เรามาดูตัวที่2กันอ๋อดูหัวด้านบนนี้ นะครับ ก็คือเขาจะมีแอปนะครับให้เช็คเนาะว่า ของจริงหรือของปลอมนะครับ เป็นของปลอมมันก็ จะ เช็คไม่ได้นะครับเช็คไม่เจอเนาะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ ผีฝรั่ง แดกคิวล่านะครับแดกคิวล่ามาผีดิบ ผีดิบ ผีดิบฝรั่ง มาเจอ ผีจีน ดูผีจีนกัน ผีจีนผีจีนต้องมีอะไรผีจีนต้องมียันนะครับ โอเค นะ คือช่องผมจะแบบ มีอะไรแบบหลายๆอย่างเนาะ มันเป็น ก็อย่างที่บอกครับมันคือของสะสมนะครับ ผมก็จะแบบชอบรองเท้าชอบเนี้ยพวกเนี้ย โอเค ยันนะครับ ที่ได้มาเป็นแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ติด ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อย ถ้าแปะยันเนาะ เรามาดูรายละเอียดมันดูก่อน นะครับ ตัวโทนผิวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้เป็นออกฟ้านะครับ ผีจีนมันฟ้าเหรอ ไม่รู้เนาะหรือว่ามันซีดๆต้องเป็นสีนี้มั้ย ดีไซน์นะครับเสื้อตัวนี้มันจะออกโทนแบบม่วงๆนะครับเมื่อกี้มันโทนสีดำนะครับอันนี้ม่วงๆเนาะแล้วก็ตัดเส้นสี แดงนะครับกระดุมสีทองเมื่อกี้กระดุมสีเงิน มันก็เข้าใจดีไซน์เนาะเพราะว่าคนจีนนี่เขาก็จะประมาณสีทองนะครับ ส่วนกระเป๋าตรงนี้นะครับเป็นรูป นกกระเรียนหรือเปล่านี่เป็นนกกระเรียนนะ แล้วก็กางเกงนะครับเป็นลวดลายเหมือนลายจีนๆน่ะ นะครับ ด้านหลัง เป็น มันนกกระเรียนเนาะ ให้เป็นนกกระเรียนเนาะ เพราะจีนมันต้องนกกระเรียนอยู่ละ หมวกสีแดงนะครับ เมื่อกี้หมวกสีดำ ส่วนพื้นนะครับ รองเท้าแตะเป็นสีฟ้านะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มายืนคู่กันดู เห็นไหม เท่ไหม น่ารักไหม ยืนแบบนี้ เห็นไหม น่ารักไหม คือเขาก็ออกมาหลายๆคอลเลกชันนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันเนาะที่แบบ น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย ผม ก็ไม่เคยมีก็เลย อยากรู้ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็เลยจัดมา โอ้ย ประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเค ยังไงก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็กดไลค์นะครับ หรือว่าใครอยากดู ไอ้ตุ๊กตาอะไรอย่างอื่นนะครับ ผมก็พยายามจะหามาเนาะ ที่มันแบบ แปลกๆหน่อย มันก็ไม่เชิงว่าแปลกเนาะ แต่มันก็ มันก็ นั่นแหละ <laughs> บอกไม่ถูก นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องต่อไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ